ลูก
ครับ อ่ะ
แล้วเราจะเอาไปใช้ทำอะไรได้นะ อ่ะแม็ก ยังอินอยู่ลงมาจากเวทีเมื่อกี้สดๆร้อนๆเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับไม่ ผมเพิ่งมาถึงใช่ไหมครับแล้วก็ พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงเลยก็เพิ่งจะได้เห็นทุกคนจริงๆเลยบอกเฮ้ยวันนี้คนเยอะมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากแต่ว่าทุกคน enjoy แล้วก็ทำให้ มันสนุกไปครับ enjoy กับบรรยากาศครับ
เป็นไงบรรยากาศดูมันดิ Charity วันนี้แฟนคลับมาแน่นมาก
ครับ ใช่ครับก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบบ้านเราใหญ่ขึ้นแล้วอะครับเป็นปีแรกที่บ้านเราจัดนะครับผมแล้วก็เหมือนปีนี้เป็นปีแรกในหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งแม็กก็อยู่มาหลายปีมากๆแล้วแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีทุกๆทุกๆแบบ ทุกๆครั้งอะครับที่ได้เจอกับทุกๆคนเลยครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ มีความสุขครับ
มันทุกแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมาครอบครัวดูมันดีก็โตขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ มัน ตอนแรกมี4คนใช่ไหมฮะเรายังคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยคนที่5เข้ามาปาเข้ามาซีเข้ามาแบบว่าเฮ้ยโหเดี๋ยวจะเข้ามาตั้งทีมฟุตบอลเลยไหมเนี่ยสรุปตั้งจริง ตั้งจริง ใช่ครับ10กว่าคนแล้วตอนนี้ฮะล่าสุด
เดี๋ยวจะมีการประมูลเพื่อเอาของไป
ครับ
เก็บ
ของแม็กเหรอครับแม็กเอาหมวกมาครับเป็นหมวกที่แม็กอะ ไปถ่ายดูมันดีที่เชียงใหม่ครับช่วงแรกๆที่จอร์จยังอยู่ครับหลายปีมาแล้วแล้วก็เป็นหมวกที่แม็กชอบมากครับเหมือนกับรูปทรงมันแปลกฮะแล้วแม็กก็เลยซื้อมาใส่ ใน ระยะเวลาหนึ่งแล้วก็แขวนไว้อยู่ในห้องนอนแม็กครับแล้วก็รู้สึกว่า แม็กเอาใบนี้มาเพราะมันมีคุณค่าทางจิตใจแม็กแล้วก็รู้สึกแม็กชอบมากก็เลยอยากจะให้ คนที่รักแม็กคนที่อยากได้จริงๆได้หมวกใบนี้ไปครับ
มันเก็บความประทับจำอะไรประทับทรงจำอะไรหลายอย่างของแม็กไปเลยนะหมวกใบนี้
ใช่ครับจริงแล้วก็ในรูปใน IG ก็มีหมวกใบนี้อยู่หลายรูป
รู้สึกเสียดายทำไมตัดสินใจเอาหมวกใบนี้มาร่วมทำการประมูล
ตอนแรกแม็กชั่งใจอยู่ใช่ไหมครับแม็กจะเอาหมวกใบนี้หรือว่าแม็กจะเอาตุ๊กตาลิเวอร์พูลเจอราร์ดของแม็ก หมวกแล้วกัน <laughs> ครับแล้วก็รู้สึกว่า
แล้วกัน
อาจจะมีแบบ ว่าเอามาประมูลดีไหมแต่ว่ารู้สึกว่า มันคุ้มค่าที่จะเอามาประมูลครับผมแล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับ
แม็กฝากหนึ่งไปก็ไปที่เวที
อะไรครับอ๋อยังไงก็ฝาก DMD Charity นะครับผมฝากดูมันดีแล้วก็ฝากจะมีงานดูมันดีใกล้ๆเร็วๆนี้อีกหลายๆงานเลยฝากทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
เอ็นเตอร์ก่อนลูก
part หนึ่ง part
ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ไป ซ้ายซ้ายมาเลยซ้ายมาเลยไล่มาเลย
รูปเหรอครับ
ไล่มาเลย ขอตัวขอตัวขอตัวไปแล้วไปแล้วไปขึ้นเวทีก่อนขึ้นเวทีก่อน